ครับสวัสดีครับช่องภูไทรถไถทำกินครับ อันนี้ปีที่4แล้วครับนี่4หน้า รถเกี่ยวศักดิ์พัฒนาเนี่ยครับ หน้าที่4ผ่านไปครับมีอย่างแน่ครับที่ต้องดูแลนี่ ล้อเลอนี่เปลี่ยนทุกปีครับนี่ ล้อเลอนี่เปลี่ยนทุกปี แต่ว่าปีไก่นี้ปีที่หน้าที่4เนาะครับเนาะ คอโซ่มันมีปัญหาครับก็เลย เอาไปอัดไม้ครับนี่อัดบูทไม้ใส่สลักไม้ นะครับบูทไม้สลักไม้ เอามาแล้วครับสองอันว่ามันสิได้ผล แต่ว่ามีปัญหาครับคอมันแตกครับนี่ อัดแล้วนี่คอมันจะร้าวนี่ครับนี่เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ครับมองกากบาทไว้นี่ นี่ครับ โอ้จักเป็นยังไงครับนี่สิได้เสียเงินตื้มอีแล้วนี่ แต่ว่ารถซุมอื่นเพิ่งกับเปลี่ยนกับอัดโซ อัดบูทไหมเปลี่ยนสลักไหมกับเปลี่ยนคือกันครับ ก็บ่เป็นอย่างแต่ว่าอันนี้มันเป็นยังไงผู้ของสร้างพัฒนาเนี่ย ก้อนน้ำมันต้อม นี่ครับ เป็นน้ำลานอาดเพิ่นบ่ยังว่าเสียไปให้เพิ่นเช็คให้เบิ่งอยู่ครับนี่ แต่ข้างนี้ 10 11 11จุดครับ แต่ว่าตัวโซ่ตัวนี้13จุดครับ อาดว่าสิบ่ได้เสียเงินหลาย เห็นบ่ครับนี่ มันจะร้าวเป็นจุดเป็นจุดไปอย่างสี่ละครับนี่ นี่ปลายมือผม ตัวนี้ก็ร้าวครับนี่ นี่ครับจุดหนึ่งนี่ ใส่มาซี่หน้าละครับ พันกว่าไร่เองเด้บ่ได้หลายไร่เด้ครับรถบ่ได้ยังงานบันได แล้วก็เปลี่ยนนี่ครับ ตุ๊กตาเกี่ยวดัน เกี่ยว เข้าขึ้นตู้เนี่ยครับ ตัวนี้ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนไหมครับเพราะว่ามันกิ้วลูกปืนแตกแล้วเผามันกิ้วก็เลยเปลี่ยนใบไม้เลยครับ นะครับมันเป็นลูกปืนตุ๊กตาสองตัวเนาะ แล้วก็ล้อ เรือนี่แหละครับได้เปลี่ยนทุกปี กับสายพานล่ะครับปีนี้ก็ได้ต้องเปลี่ยนสายพานต้องเช็คสายพานนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องภูไทรถไถทำกินขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ